มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรื่องของแตงโม จาตุรงค์สุขเอียดวิเคราะห์ หรือสุดท้ายจุดจบจะเป็นแบบสองคดีคนรวย จตุรงค์ สุขเอียดวิเคราะห์ ท้ายที่สุดจุดจบอาจจะเหมือนสองคดีคนรวย หากคนบนเรือไม่พูดให้สอดคล้องพยานแวดล้อม ปิดสำนวนยาก ตำรวจเจอรุมต่อว่าอีก จากกรณีการจากไปของแตงโมนิดา เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา ถือได้ว่าเรื่องของแตงโมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะการสืบสวนหาผู้กระทำความผิดจากเหตุการณ์ดังกล่าว ล่าสุดนะคะ จตุรงค์ สุขเอียด ผู้สื่อข่าวช่องสาม มีการโพสต์วิเคราะห์ ถึงเรื่องดังกล่าวนะคะว่า วันนี้ครบ สามสิบ วันที่แตงโมตกจากไป แต่ตำรวจยังสรุปสำนวนคดีไม่ได้ ว่าจะตั้งข้อหากับคนบนเรือสักคนได้หรือไม่ ที่ตั้งไปแล้วก็คือเจ้าของเรือขาดต่อทะเบียนกับขาดอายุประกัน ส่วนคนขับเรือฐานประมาทและไม่มีใบอนุญาตที่เหลือยังเป็นผู้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ มีคนถามผมว่าคดีแตงโมพอที่จะเทียบเคียงได้กับคดีใดบ้าง เอาเร็วๆ สองคดีที่คนร่วมรุ่นจำได้ก็คือ หนึ่ง คดีเสือดำ และ สอง คดีบอสอยู่วิทยา เหตุที่สองคดีนี้ใกล้เคียงเพราะว่าผู้ก่อเหตุรวยเหมือนกัน ถ้าเทียบเคียงคดีแตงโมกับคดีเสือดำ คือเจ้าหน้าที่พบเจ้าสัวกับพวกเข้าป่า มีเพียงกลุ่มนี้เท่านั้นที่รู้ว่าใครทำอะไร ใครทำเสือ ใครต้ม กินเสือดำ ถ้าหัวหน้าวิเชียรไม่จับได้ คนพวกนี้ก็คงจะลอยนวลไป แต่ภายหลังเจ้าสัวผิดเป็นเจ้าของปืน อ้างไม่ใช่คนยิง เพราะอีกคนมารับแทนว่าเป็นคนยิงเสือดำ จึงทำนองเดียวกันกับเรื่องของเรือเจ้าของไม่ได้ขับตอนแตงโมตกเรือ ส่วนคนขับทำให้ตกเรือเป็นอุบัติเหตุ หรือมีประเด็นอื่น จึงเป็นที่ติดใจอยู่ ถ้าคนบนเรือไม่ยอมบอกท่าสุดท้าย ตำแหน่งที่ตกได้สอดคล้องกับพยานแวดล้อม บาดแผลที่พบ สำนวนคงจะปิดยาก เพราะว่าคนก็คงจะตามสาปแช่งตำรวจอีกคดีหนึ่งส่วนที่มาใกล้กับคดีของบอสก็คือพฤติกรรมหลังเกิดเหตุ คดีของบอส ซิ่งรถซุปเปอร์คาร์ชนตำรวจตายแล้วหนีเข้าบ้าน ไม่ลงมาดูเพราะมีพิรุธในตัวคล้ายคดีนี้ คือแทนที่จะลงไปช่วย ให้รายละเอียดกลับหลบไปตั้งหลักจนส่างเมาส่างสารบางชนิดหรือไม่ คดีของบอสต่อมาพบว่ามีกระบวนการช่วยเหลือกันเป็นทีมใหญ่ใช้เงินหรือสัญญาให้ญาติตำรวจไม่อายัดตัวไว้ระหว่างสอบ จาตุรงค์นะคะระบุถึงเรื่องของแตงโมว่าเราพบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานช่วยเปลี่ยนความเร็วรถ จากมากให้ช้าลง เปลี่ยนผลตรวจหาสารเสพติด เปลี่ยนวงจรปิด เปลี่ยนสำนวน แก้คำให้การพยานจนถึงการช่วยเหลือของอัยการบางคน จะตัดคดีไม่ส่งฟ้อง ไปที่ศาล ตำรวจตม.ไม่อายัดตัวจนไม่มีใครรู้ว่าผู้ต้องหาออกไปทัวร์ยุโรปนานแล้ว คดีของบอสจึงสร้างนักสืบโซเชียลขึ้นมาอีกคดี เพราะเขาไม่เชื่อถือตำรวจที่ทำคดีให้กับคนรวยๆ ให้ยุติธรรมได้จากสองตัวอย่างนี้ แต่ถ้าถามต่อว่าเรื่องของแตงโมจะจบแบบไหน ก็ขอบอกว่าคนบนเรือทั้งห้า ว่าถ้าคดีนี้ตำรวจสรุปสั่งไม่ฟ้องคดีฆาตกรรมกับใครเลย แน่นอนคดีไม่ถูกส่งให้ศาลพิพากษา ทั้งๆที่คนคนหนึ่งต้องเสียชีวิตด้วยความคลุมเครืออยู่เช่นนี้ แม้ไม่ต้องติดคุกแต่ว่าท่านจะขาดอิสรภาพไปยาวนาน ไร้การพักโทษ ต้องไม่ลืมว่ามีคนสองกลุ่ม ตัดสินโทษก็คือ หนึ่ง ผู้พิพากษา สอง สังคมพิพากษา ถ้าสังคมพิพากษานั้นคุณจะไม่ได้รับการปลดปล่อยไปชั่วชีวิต คุณจะถูกสังคมตาหน้าไปตลอดชีวิต ทั้งลูกๆหลานๆของคุณ แม้ว่าไม่ติดคุก แต่ว่าสายตาของคนที่เดินผ่านคุณไปมาแต่ละคู่ จะกักขังคุณ ไม่ต่างจากลูกกรง การเดินอยู่ในสังคมที่พิพากษา ติดยาวนานกว่าการติดคุกและออกมามากมายนัก แต่การจะให้สังคมเข้าใจก็ทำได้ไม่ยาก เพียงแค่ใครสักคนในห้าคนกล้าออกมาตั้งโต๊ะ พูดแต่ความจริงทั้งหมดแบบไร้การปรุงแต่ง พูดสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แก้คำพูดที่ไม่จริง บอกความจริงทั้งหมดบนเรือ ทั้งก่อนลงเรือ ทั้งก่อนลงเรือ อยู่บนเรือ หลังเกิดเหตุ แม้ว่าความจริงใหม่จะทำให้คุณสักคนติดคุก แต่ผมเชื่อว่าคนที่ติดคุกถ้ามี แต่วันที่ได้ออกมาคนคนนั้นจะเป็นคนแรกที่ได้รับอิสรภาพจากสังคม เพราะฉะนั้นความจริงก็คือเป็นเครื่องมือเดียวเท่านั้นที่สังคมต้องการและก็รอคอยจากคนทั้งห้า และคือทางสู่อิสรภาพ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ